รวม ห้า คำถาม Deep Talk กับแฟนที่คบอยู่ในปัจจุบัน บางทีนะคะ เราอาจจะคบกันมานานจนเราอาจจะละเลยในความสัมพันธ์ หรือว่าบางทีเนี่ยเราก็อาจจะเผลอลืมตัวทำให้แฟนของเรารู้สึกแย่ไปบ้าง เรื่องเหล่านี้นะคะ ถ้าเรามองข้ามไปนะคะ มันก็อาจจะส่งผลทำให้ความรักของเราเนี่ยจะมีปัญหากันในอนาคต เราแนะนำนะคะ ให้หมั่น Deep Talk กับแฟนบ้าง คำถามแรกนะคะ มีคำพูดไหนที่เราเผลอพูดแล้วทำให้เธอเนี่ยรู้สึกเจ็บจนเธอฝังใจบ้างไหมอืมก็นั่นแหละค่ะ บางทีนะคะ เราอาจจะเผลอพูดอะไรแรงๆไป แล้วเราก็คิดว่าแฟนเราไม่ได้โต้ตอบอะไรกลับมา ไม่ได้มี reaction อะไรกลับมา ก็คิดว่าเออเราจะพูดอะไรก็ได้ แฟนเราก็คงรับได้หมดแหละ แต่บางทีเนี่ยค่ะ เขาอาจจะเจ็บฝังใจ แล้วก็ไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงออกมาให้เราเห็นก็ได้ คำถามที่สองนะคะ ถ้าเธอสามารถขอพรอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับความรักของเรา เธออยากขอว่าอะไร อันนี้ก็จะเป็นคำถามแบบ positive หน่อยเนาะ เผื่อเราอาจจะได้ยินคำตอบที่มันน่ารักน่ารัก หรือว่าคำตอบที่รู้สึกดีจากแฟนเราได้ คำถามที่สามนะคะ เธอคิดไหมว่าเราสองคนเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดไป ถ้าถึงวันนั้นแล้วเธอจะเป็นยังไง คำถามที่สี่ค่ะ เธอคิดว่าความรักของเราสองคนเนี่ยมันสอนอะไรให้กับเธอบ้าง แบบที่เธอยังไม่เคยเจอบ้างไหม ต่อไปเป็นคำถามสุดท้ายนะคะ คำถามที่ห้า มีสักช่วงเวลาหนึ่งไหมที่เธอรู้สึกว่าเธอเนี่ยไม่ดีพอกับเราหรือเปล่า ก็เนี่ยแหละค่ะ เป็นคำถาม Deep Talk นะคะ กับแฟนที่เราคบอยู่ในปัจจุบัน ถ้าใครนะคะที่คบกับแฟนนานๆ แล้วรู้สึกว่าความรักช่วงเนี้ยมันจืดจาง มันไม่ค่อยมั่นคง ก็ลองเซฟคลิปนี้นะคะ แล้วก็ไปถามกับแฟนของคุณดู ว่าตอนเนี้ยเขารู้สึกตรงกันกับเราอยู่หรือเปล่า